สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ RPA Robot Channel นะครับ ช่องของเราจะเป็นการนำเสนอถึงตัวอย่างการนำเข้า RPA จุดเปรียบเทียบของ RPA 2 และข้อควรระวังก่อนการนำเข้าครับ โดยเนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่องตัวอย่างการนำเข้า ในหัวข้อ การทำระบบส่งคำตอบเรื่องการตรวจสอบเครดิต ไปยังร้านค้าต่างๆ ให้เป็นอัตโนมัติ มาดูกันที่โฟลว์การทำงานก่อนนำเข้า RPA นะครับผม 1. ร้านค้าแต่ละร้านส่งเอกสารสำหรับการตรวจสอบเครดิตมาทางบริษัทการเงิน 2. ผู้รับผิดชอบทำการตรวจสอบเครดิตของผู้ส่งเอกสาร ได้แก่ข้อมูลร้านค้า ข้อมูลคู่ค้า ข้อมูลทุนทรัพย์ ประวัติค้างจ่าย เป็นต้น 3. ส่งผลให้แก่ผู้รับผิดชอบของร้านค้า เหตุผลที่พิจารณานำ RPA เข้ามาใช้ คือใช้เวลา 3 วันกว่าจะสามารถให้คำตอบแก่ผู้ยื่นเรื่องได้ เนื่องจากปริมาณเอกสารที่ต้องค้นหาและตรวจสอบภายในมีเยอะมาก เวลาที่ผู้รับผิดชอบแต่ละคนจำเป็นต้องใช้ในการเตรียมการและลงมือตรวจสอบเอกสารนั้นแตกต่างกันไป เนื่องจากกฎวิธีการค้นหาข้อมูลจากฐานข้อมูลภายในของบริษัทไม่ชัดเจน ทำให้ไม่สามารถตรวจสอบได้ด้วยคุณภาพระดับเดียวกันได้ตลอด โฟลว์การทำงานหลังนำเข้า RPA 1. ร้านค้าแต่ละร้านส่งเอกสารสำหรับการตรวจสอบเครดิตมายังบริษัทการเงิน 2. RPA Robot ทำการตรวจสอบข้อมูลของผู้ส่งเอกสารมา เช่น ข้อมูลร้านค้า ข้อมูลคู่ค้า ข้อมูลทุนทรัพย์ ประวัติการค้างจ่าย เป็นต้น 3. ส่งผลให้แก่ผู้รับผิดชอบของร้านค้า ผลของการนำ RPA เข้ามาใช้ สามารถสร้างเวลาว่างได้ 1,000 ชั่วโมงต่อปี จากการนำ RPA เข้ามาทำงานทำให้สามารถทำงานได้โดยไม่ต้องใช้กระดาษ เนื่องจากเปลี่ยน Input จากกระดาษเป็นไฟล์ Excel สามารถลด lead time ในการตัดสินว่าผ่านหรือไม่ได้จาก 3 วันเหลือเพียง 1 วัน ผู้รับผิดชอบสามารถกำหนดตารางของตัวเองได้ง่ายขึ้น เนื่องจากสามารถมีเวลาว่างได้เพิ่มขึ้นแบบไม่ถูกแบ่งย่อย ก็จบแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ สิ่งที่เราอยากจะบอกให้ผู้ชมทุกท่านรับทราบก็คือ เราคิดว่าสามารถเพิ่มผลผลิตของงานได้ด้วยการใช้ RPA ครับ การทำงานในแต่ละวันของทุกๆท่าน น่าจะมีงานที่จริง ๆ แล้วไม่ได้ยุ่งยาก แต่กลับต้องมานั่งทำซ้ำๆอยู่เรื่อยๆใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเราให้ RPA Robot จัดการงานตรงส่วนนี้ซะ เราก็จะสามารถนำเวลาไปทุ่มเทให้กับงานระดับสูง คืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้นครับ ถ้าหากเนื้อหาในคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านแล้ว ขอรบกวนกดไลค์และ Subscribe ด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย